สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหน้าไม้มานำเสนอนะครับ หน้าไม้มือสอดและกำคอครับผมลายสวยๆอย่างนี้เลย พานท้ายเป็นไม้ประดู่นะครับ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานครับผมในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งเลยจะเป็นไกเซฟสแตนเลสครับผม ศูนย์เล็งไฟเบอร์ออปติก ลูกดอกหนึ่งลูกครับผม ยางผูกสำเร็จหนึ่งเส้น โรลเลอร์หนึ่งคู่ครับ ปีกอลูมิเนียมหนาหกมิล กระบอกสาย พี อี พร้อมสายครับผม แล้วก็นี่เลยครับรางดำ หนาสามมิลครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานเลยนะครับ ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สั่งซื้อวันนี้แถมทันทีลูกดอกสองลูกครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ
อ่ะ โอ้โดนหัว ครับนัดนี้โดนหัว
นี่เลยครับ
เต็มเต็ม
เต็มหัวเลย หน้าไม้ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
สุดยอดครับสุดยอด